ตรงตัวใหม่ อ่ะ กะล็อกต๊อกแต๊ก มาอ่านหนังสือ หนังสือกอไก่ สนุกดี นี่ตัวอะไร กอ กอ นี่ตัวอะไร จอ จอ นี่ตัวอะไร ดอ ดอ นี่ตัวอะไร ตอ นี่ตัวอะไร ดอ นี่ตัวอะไร ปอ และนี่ตัวอะไร บอ และตัวอะไร สุดท้าย สุดท้ายนี่ตัวอะไร อ อ ทั้งหมดนี้เป็นอักษร ถูกต้อง เอาแบบชัดเจน ทั้งหมดนี้เป็นอักษร โอ้โห ปล่อยพลัง ทั้งหมดนี้เป็นอักษร ใครไม่ต่อ ใครไม่ต่อ พลังไม่มา เอาใหม่ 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 ทั้งหมดนี้เป็นอักษร สุดยอด ทำมือแบบนี้ด้วย ปล่อยพลัง เออ อักษรกลาง โอเค ทั้งหมดนี้เป็นอักษร สุดยอด แล้วมีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้าง ก จ ด ต ด คุยบ้าง เออ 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 ไม่รู้อะไร ไม่ต้องชี้เพื่อน ไม่ต้องว่าเพื่อน เออ บางไม่เป็นไร ฝึกก่อน ฝึกก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ หลังตรง ตัวตรง เอา ก้าวตรง เอาแบบเร็วๆ นะ เอาแบบเร็วๆ ก จ ด ต ด ต บ ป อ เก่งแล้ว ก จ ด ต จำได้ไหมคะ วันนี้เรามาร้องพร้อมกัน ก จ ด ต ด ต บ ป อ ก จ ด ต ด ต บ ป อ ถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ เอ้ยลา ลา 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 ก จ ด ต ด ต บ ป อ ก็อักษรกลางได้ยังไง จำได้ยังคะ เออ จำได้แล้ว ทีนี้ร้องเองได้ไหมคะ ก จ ด ต ด ต บ ป อ ก จ ด ต ด ต บ ป อ ถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ เอ้ย ลา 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 ก จ ด ต ด ต บ ป อ ก็อักษร โอ้ ใครยังจำไม่ได้ อักษรกลางได้ยังไง